สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับฟินน์ 2024 เปลี่ยนโฉมแต่ไม่เปลี่ยนเครื่องเพื่อนๆจะซื้อหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปวิเคราะห์กันนะครับ สำหรับเจ้าตัว Yamaha รุ่นฟินนะทุกคนเป็นรุ่นที่หลายๆคนที่ติดตามนะว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะวันนี้ช่างกิจมี 2 รุ่น 2 สี 2 คันนี้มาให้เพื่อนดูนะสำหรับตัวท็อปปี 2023 กับตัวท็อปปี 2022 นะครับเป็นสีเทาเหมือนกันนะเป็นเทาแลมโบเหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันนะทุกคนคันขวามือนี้เป็นตัวเทาแลมโบปี 2022 นะจะมาพร้อมกับเบาะสีแดงแม็กสีดำนะครับส่วนเทาปี 2023 ล่าสุดจะมาพร้อมกับเบาะที่เป็นสีเทาแล้วก็ล้อแม็กที่เป็นสีทองนะครับวันนี้จะพาไปดูว่าความอเนกประสงค์ของรถครอบครัวในสไตล์ฟินเนี่ยมีอะไรที่คุ้มค่าที่น่าซื้อบ้างนะครับแล้วก็มาอัปเดตกันว่าล่าสุดเนี่ยทาง Yamaha ได้เปิดตัวเจ้า Yamaha PG1 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนรูปร่างหน้าตาได้หลายคนก็คงจะเห็นแล้วเครื่องยนต์เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับฟินนะนั่นหมายความว่าในปี 2024 ทาง Yamaha ยังใช้เครื่อง 115 cc ตัวนี้ในการทำการตลาดในรถครอบครัวขนาดเล็กอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นฟินนะปีหน้า 2024 ช่างกิจคิดว่ามีการปรับเปลี่ยนโฉมแน่นอนนะแต่เครื่องยนต์เป็นเครื่องเดิม 100% นะทุกคนช่างกิจคิดว่านะน่าจะไม่เป็นเครื่องใหม่นะเพราะทาง Yamaha PG1 ที่เปิดตัวไปก็เป็นเครื่องนี้ก็ไม่มีความตื่นเต้นหรือว่าไม่ต้องลุ้นแล้วว่าทาง Yamaha จะใส่เครื่อง 125 135 อะไรนะทุกคนเครื่อง 115 cc ของเจ้าตัวฟินยังทำการตลาดในประเทศไทยต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูความคุ้มค่าของเจ้าตัวรุ่นฟินกันก่อนนะทุกคนตัวปี 2023 ต้องว่าเปิดตัวมาก็สวยงามเลยนะทุกคนมาพร้อมกับล้อแม็กที่เป็นสีทองนะตัวนี้เป็นตัวท็อป UBS นะสวยงามมากนะทุกคนเข้ากับตัวสีที่เป็นสีเทานะสำหรับเจ้าตัวปี 2023 นะครับส่วนใครที่อยากได้เป็นเทาปี 2022 ก็ยังมีนะทุกคนก็คือคันนี้เลยเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับแต่เป็นปี 2022 นะจะมาพร้อมกับเบาะที่เป็นสีแดงและก็แม็กที่เป็นสีดำนะครับเครื่องยนต์เหมือนกันทุกอย่างนะระบบไฟเหมือนกันทุกอย่างระบบเบรก UBS เหมือนกันนะสำหรับตัวท็อปนะครับความคุ้มค่าอย่างแรกสำหรับเจ้าตัวรุ่นฟินนะทุกคนรถครอบครัวที่น่าซื้อมากนะคือหนึ่งในเรื่องของการรับประกันนะทุกคน Yamaha Finn เพียงรุ่นเดียวเพียงเจ้าเดียวของโลกนะครับที่กล้าที่จะรับประกัน 5 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางเลยนะทุกคน 5 ปีเพื่อนๆจะวิ่งได้เป็นแสนกิโลทางยามาฮ่าก็ยังรับประกันนะ แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขนะ เพื่อนๆต้องนำรถเข้าเช็คระยะตามที่ทางยามาฮ่ากำหนดนะ ก็จะได้การรับประกัน 5 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางเฉพาะรุ่นฟินรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับความคุ้มค่าต่อมาสำหรับรุ่นฟินนะทุกคนก็คือความอเนกประสงค์ของเขานะ การออกแบบการดีไซน์ต่างๆ ใช้งานง่ายคล่องตัว ยังออกแบบมีช่องเก็บของด้านหน้านะ สามารถใส่โทรศัพท์ใส่ขวดน้ำได้นะ แล้วยังมีความอเนกประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือใต้เบาะสามารถจุได้เต็มๆถึง 9.7 ลิตรนะทุกคนถือว่าอเนกประสงค์มาก ถ้ายังไม่พอสามารถเสริมเจ้าตัวตะกร้าด้านหน้าใส่ของได้อีกนะ ถือว่าเป็นเสน่ห์ของรถครอบครัว แล้วก็เป็นเสน่ห์ของเจ้าตัวรุ่นฟินนะ รวมถึงในเรื่องของงานประกอบชุดสีต่างๆ มีความแข็งแรงทนทานนะ เรื่องของงานประกอบเจ้าตัวรุ่นฟินเนี่ยช่างกิจบอกเลยว่าดีมากนะทุกคนเนี้ยบมากนะ ขับไปเนี่ยไร้เสียงรบกวนนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอายุรถ 1 ปี 2 ปี 3 ปีนะ คนที่ใช้จะรู้ดีว่าทางยามาฮ่าให้ความสำคัญกับเรื่องของงานประกอบตัวแฟริ่งมากนะครับ ความคุ้มค่าอย่างที่ 3 ต่อมาก็คือในเรื่องของการใช้วัสดุนะทุกคนทุกอย่างแข็งแรงทนทานนะ เครื่องยนต์ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ดีมากนะทุกคนอึดทนแข็งแรงประหยัดนะสำหรับเจ้าตัวเครื่องฟินนะ อุปกรณ์วัสดุต่างๆ ก็ใช้แบบดีทั้งหมดนะทุกคนตัวชุดแฟริ่งงานประกอบต่างๆเนี่ยถือว่าทุกอย่างคุ้มค่าลงตัวมากนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นฟินนะทั้งการออกแบบการดีไซน์ต่างๆนะทุกคนเรื่องของไฟเรื่องของระบบไฟการมองเห็นต่างๆ ก็ถือว่าลงตัวทุกอย่างนะครับนี่คือความคุ้มค่าอย่างที่ 3 ของเจ้าตัวรุ่นฟินนะครับความคุ้มค่าอย่างที่ 4สำหรับเจ้าตัวรุ่นฟินนะทุกคนแน่นอนว่า yamaha finn เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะทุกคนตัวนี้ก็จะให้ความคล่องตัวในการใช้งาน แล้วก็ใครก็สามารถใช้ได้นะทุกคนช่างเกียรติเชื่อว่าทุกคนต้องขับรถในสไตล์แบบนี้เป็นรถครอบครัว แล้วก็รถครอบครัวแบบนี้เป็นที่นิยมในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะก็ยังคงความนิยมอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันสอดรับกับการใช้งานดีนะ เป็นรถครอบครัวที่ให้ความประหยัดในเรื่องของราคาทั้งเรื่องของน้ำมัน แล้วก็ความอเนกประสงค์ความคล่องตัวต่างๆ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถครอบครัวขนาดเล็กเจ้าตัวรุ่นฟินนะครับความคุ้มค่าต่อมาก็คือตัวระบบเบรกที่เป็น UBS นะทุกคนในรุ่นท็อปที่เป็นรุ่นฟินนะจะได้ตัวระบบ UBS ไปด้วยนะก็คือตัวระบบกระจายแรงเบรกนะเมื่อเราเบรกเท้าเบรกหน้าก็จะเบรกควบคู่กันอัตโนมัตินะครับนี่คือตัวระบบ UBS นะเป็นความคุ้มค่าอย่างที่ 5 ที่มีมาในเจ้าตัวรุ่นฟินตัวท็อป UBS ปิดท้ายด้วยความคุ้มค่าในเรื่องของการประหยัดนะทุกคน ยามาฮ่ารุ่นฟินเคยทำสถิติประหยัดสูงสุดได้ถึง 96.16 กิโลเมตรต่อลิตรนะตัวนี้มีการทดสอบมีการพิสูจน์มาแล้วนะทุกคนโดยสื่อมวลชนนะว่าสามารถประหยัดน้ำมันได้จริงนะ 96.16 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขนะเขาใช้ความเร็วอยู่ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในสภาวะการจราจรจริงนะครับได้ถึง 96.16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ในการใช้งานทั่วไปก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกทุกคนในรถครอบครัวได้ 50 กิโลเนี่ยช่างกิจก็ถือว่าสุดคุ้มเลยนะสำหรับรถครอบครัวขนาดเล็กนะความประหยัดทั้งเรื่องของราคาทั้งเรื่องของน้ำมันนะครับเจ้าตัวรุ่นฟินเนี่ยช่างกิจแนะนำเลยว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากนะคุ้มค่าแห่งปี 2023 เลยนะใครที่ซื้อต้องว่าใช้กันยาวๆนะทุกคนเรื่องของเครื่องยนต์ไม่เคยมีปัญหา นี่คือความคุ้มค่าสำหรับเจ้าตัวรุ่นฟินนะทุกคนสำหรับใครที่รอหรือว่าใครที่ติดตามข่าวเจ้าตัวรุ่นฟินอยู่นะทุกคนช่างกิจบอกเลยว่าเป็นรถที่คุ้มค่าน่าซื้อมากนะครับเป็นรถที่สุดคุ้มสำหรับปี 2023 เลยก็ว่าได้นะทุกคนในปีหน้าหลายๆคนก็ติดตามข่าวกันว่าเจ้าตัวรุ่นฟินจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะช่างกิจบอกเลยว่าเครื่องเดิมแต่หน้าตาใหม่เพื่อนๆจะซื้อหรือเปล่านะทุกคนเครื่องเดิมแต่หน้าตาใหม่แล้วก็ราคาใหม่นะช่างกิจยังคิดว่าทางยามาฮ่าคงใช้เครื่องนี้ต่อไปนะอ้างอิงจากการเปิดตัวเจ้าตัว PG1 ไปนะตัวนั้นก็ใช้เครื่องยนต์เป็น 115i นั่นก็ยืนยันได้ว่าในปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปทางยามาฮ่าก็ยังใช้เป็นเครื่องยนต์ 115 ตัวนี้ทำการตลาดในประเทศไทยต่อไปนะก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะทุกคนสำหรับปี 2024 ในรุ่นฟินนะมารอลุ้นกันว่าฟินในปี 2024 จะออกมาในรูปโฉมไหนนะสำหรับเจ้าตัวรุ่นฟินนะช่างกิจคิดว่ามีการปรับเปลี่ยนโฉมแน่นอนนะสำหรับปีหน้า 2024 นะแต่เครื่องยนต์คิดว่าไม่เปลี่ยนนะเครื่องเดิมหน้าใหม่นะเพื่อนๆจะซื้อหรือเปล่านะครับพร้อมราคาที่น่าจะอัพขึ้นอีกนะทุกคนต้องรอลุ้นกันว่าทางยามาฮ่าจะมีความเคลื่อนไหวยังไงนะในรถครอบครัวรุ่นฟินนะทุกคนปี 2024 นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับหรืออยากให้ช่างกิจทำการจัดส่งให้สามารถแอดไลน์สอบถามวิธีการซื้อขายเพิ่มเติมได้นะครับทั้งสดทั้งผ่อนจัดส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ